สวัสดีครับผม ไอ caseiallphone นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเคส P สามสิบ Pro นะครับ ตัวท็อปมา สอง ปีที่แล้วสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวให้ลูกสาวโชว์นะครับ แบบที่หนึ่งอึ๊บอ่ะนี่ใกล้ใกล้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เลยอย่างนี้ค่ะลูก โอเค อ่าแบบที่สอง
นิ่มๆอย่างนิ่มๆเนี่ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะถอยมาหน่อยลูก อ่ะแบบที่
นี่เป็นอย่างนิ่มๆแบบแบบแบบเป็นอย่างเงี้ย
อ่าโอเค แบบที่สามนะครับ
นิ่มๆ
แบบต่อไปแบบที่
อันที่เตียค่ะมันเป็นอย่างนิ่มๆนี่มัน
ที่สี่ อ่าโชว์โชว์ให้กล้องดูด้วยลูก นี่ลายสวยนะครับ
เป็ดค่ะ
ที่ห้าครับบีดักนี่ ต้นเป็ดนะครับ
เป็ด อันนี้อะไรคะ
แบบที่หก
ชื่ออะไร
ดูใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ เออกล้องอยู่นี่ลูกกล้องอยู่ฝั่งนี้ ไปแบบที่เจ็ด นี่ครับแบบที่เจ็ด
นิ่มนิ่มนิ่มนะคะนิ่ม
<laughs>
แบบที่หนึ่งค่ะ
แบบที่แปดแล้วค่ะ แล้วแบบสุดท้ายนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นเคสเข้ามาใหม่ลาย Supreme นะฮะนี่ให้ลูกค้าดูให้ทุกคนดูลูก ชึบชึบ อ่ะโชว์เลยแทนแทน
นี่นะคะมันยังแต่แต่ตรงนี้
นี่ สวยครับสวย
นิ่ม
สำหรับใครที่สนใจเคส Huawei P สามสิบ Pro นะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจ
ใช่ค่ะ
caseiallphone นะครับผมผมจะ
แค่ไอโอแฟนเป็นแบบนี้นะคะนะ
ผมจะทิ้งเพจผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
ใต้คลิปนี้ ของเราลาไปกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม ถ้าดูไม่ชัดทักมาดูได้ที่เพจเลยนะครับผม
นี่กันนะคะ